เดือดเลือดพล่านลามอีกถึงสนามเลยนะฮะ วันนี้นะครับแอดมินจะพาไปชมคลิปฟุตบอลเดินสายสุดเดือดเลือดพล่าน รายการกากหมาโอเพ่นครับ ซึ่งแฟนๆฟังไม่ผิดนะครับ ชื่อรายการว่ากากหมาโอเพ่นครับ โดยมีชาวเวียดนามปะทะชาวไทยคนไทยนะฮะ หลังแข้งเหงียนเจอเข้าหนัก เหตุการณ์บานปลายสองทีมไล่หวดกันชลมุนวุ่นวายนะครับ วันที่ สี่ กันยายนนะครับ หลังเกิดเหตุการณ์เดือดในการแข่งขันฟุตบอลเดินสายในรายการกากหมาโอเพ่นครับ ครั้งที่สอง ชิงเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท รอบแบ่งกลุ่มระหว่างทีม จี แอล วาย เอ ทีมจากเวียดนามพบกับจุกกุบุจากประเทศไทยที่สนามฟุตบอลพอเซอร์ บางบอนห้า ซึ่งนักเตะทั้งสองทีมไล่ชกกัน ลามไปถึงสนามข้างๆที่กำลังแข่งขันกันอยู่ แต่สุดท้ายเหตุการณ์จบลงด้วยดี จุดเริ่มต้นเหตุการณ์เดือดมาจากนักเตะทีมจุกกุบุไปเข้าบอลอย่างหนักใส่นักเตะ จี แอล วาย เอ หมายเลข สามสิบเจ็ด จนล้มลง ก่อนที่จะลุกขึ้นกระโดดชกไปที่ผู้เล่นจุกกุบุ สุดท้ายนักเตะทั้งสองทีมไล่ตะลุมบอลจนลุกลามไปถึงสนามข้างๆที่กำลังแข่งขันกันอยู่ โดยผู้บรรยายเกมนี้ต่างพยายามห้ามปรามนักเตะของแต่ละทีมให้ใจเย็น แต่สุดท้ายก็กลับมาแข่งขันกันต่อจนจบ เป็นเกมที่ทาง จี แอล วาย เอ เอาชนะทีมจุกกุบุไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แอดมินก็มีคลิปให้ได้ดูด้วยนะครับ เรียกได้ว่าบอลเวียดนามบอลไทยจะไปมวยโลก นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ห้า กันยายนนะจ๊ะ
จากสุพรรณเจอกับเวียดนามไปแล้วเรียบ
เหี้ยแล้ว
ระวังระวังระวังเฮ้ย
เออไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาโอเค
ถอยมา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 
เฮ้ยใจเย็น